นมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพร
นะฮะ
นะ
วันนี้ เรามาอัปเดตอาการป่วยนะครับเพราะว่า The Gang Variety เองห่างหายจากการอัปเดตเรื่องความ อาการป่วยของหลวงพี่มาค่อนข้างนานแล้วก็ทราบข่าวว่าก็ยังรักษาตัวอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ย้ายที่รักษานะครับแล้วก็ เห็นว่าตรงนี้ก็รักษาเป็นคอร์สเป็นระยะเวลา10 วันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะกลับไปที่วัด นะครับแต่ช่วงนี้ก็เลยเข้ามารักษาต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่
พอจะเล่าอาการอีกสักรอบได้ไหมครับว่าที่มารักษาตรงเนี้ย รักษาเกี่ยวกับอะไรยังไง
ก็ เป็นโรคที่เกี่ยวกับ วิบากกรรมนะ ตามหลักของพุทธศาสนา ก็สร้างเหตุไว้ก็ต้องรับผลเป็นธรรมดา มีเกี่ยวกับศีลห้าเป็นต้น ตั้งแต่อดีต แล้วก็บวกกับปัจจุบันเรื่องอารมณ์อาหารอากาศ ก็ทำให้เกิดโรคขาพยาธิขึ้นมา ถึงเวลาก็ได้วาระแห่งบุญกุศลก็จะเจอที่รักษา
ครับ
เจอที่รักษาเจอยาที่ช่วยรักษาได้ ก็ตอนนี้ก็โรคที่ปรากฏ มี22โรค
โอ้
ตอนนี้พอมารักษาได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่ก็เหลือประมาณ10กว่าโรค
ครับ
ก็จะมีโรค ที่ว่าค่อนข้างหนักอยู่ 5-6 โรคฮะ นอกนั้นก็จะเป็นผลพวงแตกแขนงออกมาจากโรคหนักทั้งหลาย
ครับ
ก็หมอท่านก็มีความสามารถและก็เก่งมากในการรักษา ปัจจุบันนี่เหลือ10กว่าโรค
ครับ
แล้วก็ ท่าทีท่าก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆส่วนเรื่องของงานวัดและก็ศรัทธาประชาชนที่มีความ
อืมครับ
ศรัทธาเมตตาเอื้อเฟื้อกันอยู่ก็ ยังไป ได้ที่วัด ตามปกตินะฮะ แล้วก็เรื่องอาการอาพาธเกี่ยวกับผมนี่ก็จะมีการส่งข่าวกันเป็นระยะระยะ เช่น จาก ทีมงานของ The Gang Variety อาจารย์เจี๊ยบวันนี้ก็ เรียกว่าได้มีข้อมูลอัปเดตให้ ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ วินิจฉัย แล้วก็ มอง ดูให้เกิด เป็นธรรมคำสอนให้เข้าใจขึ้นมาว่าคนเรามีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา มี กรรม ก่อให้เกิดโรคเป็นธรรมดา แต่ถ้าท่านมีใจมุ่งมั่นอยู่กับ บุญกุศลความดีทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ นะฮะ ได้เจอหมอได้เจอยาได้เจอวิธีรักษาได้เจอหนทาง นะฮะ ก็ อาตมาก็ เป็นคนหนึ่งอยู่ในโลกใบนี้ ต้องเจอเรื่องนี้เป็นธรรมดาขอให้ทุกท่าน เข้าใจรับทราบแล้วก็ท่านผู้ที่มีเมตตา ต่ออาตมาก็ขออนุโมทนา
อืม
ขอให้ท่าน ได้ เข้าใจเข้าถึง บุญกุศลของตนให้มากๆนะฮะ ก็จะเกิดโรคน้อยเกิด ข้อปัญหาน้อยนะฮะ ไปตามบุญความดีของเรา ทุกอย่างแก้ไขได้เสมอฮะ ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำนะฮะ แม้แต่ ชีวิตเราเองก็ยังสามารถที่จะ ประคับประคองได้ รักษาได้ เพิ่มเติมได้นะฮะ เบื้องต้นก็ขออนุโมทนากับ อาจารย์เจี๊ยบและคณะ และแก๊งวาไรตี้นะฮะที่ได้มา เยี่ยมเยียนอัปเดตกันนะครับ
ครับ อันนี้เดี๋ยวฝากถามแทน ญาติธรรมนะครับที่คอย ติดตามอาการป่วยของหลวงพี่เนาะว่า ขั้นตอนการรักษาเนี่ยคือมันไม่ได้มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงใช่ไหมครับหรือว่ารักษาไปตามขั้นตอน
เป็นพุทธศาสตร์อย่างหนึ่งฮะแล้วก็เป็น แพทย์แผนไทยซึ่งเป็นของปู่ย่าตายายแล้วแต่โบราณกาลฮะ
อืมครับ
แพทย์แผนไทยล้วนๆนะฮะ เป็นวิธีการที่เรียกว่า เข้าถึงเข้าใจธรรมชาติของโลกและการแก้ไขโรคได้ละเอียดลึกซึ้ง
ครับ
นะฮะ วิธีหนึ่ง นะฮะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาว่า ถ้าใคร ปรารถนาที่จะรักษาตัวบำรุงตัว หรือว่ามารักษาไม่ให้เกิดโรค แล้วก็แนะนำ พุทธศาสตร์แพทย์แผนไทย ของวัดตรีนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ขอให้ทุกท่านแข็งแรงไปด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ได้สมปรารถนาไปด้วยกัน
ครับก็เอาเป็นว่า ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนะครับรักษาไปตามเรียกอะไรพูดง่ายๆคือตามคอร์สนะฮะก็จะอยู่ที่นี่แล้วแต่อาการใช่ไหมครับอาจจะอยู่10วัน20วัน
ฮะ ครับ
นะครับมีเวลาก็กลับไป ดูงานที่วัดต่อ
ครับ
ถึงมาอยู่นี่งานที่วัดก็ยังดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับนะฮะก็มีกรรมการก็มีทีมงานอยู่ที่วัด
ครับ
นะฮะ
ครับก็เรียกว่ากิจการบุญทางวัดนี่ยังมีผู้สืบสานดูแลอยู่ฮะ
อืม
ไม่ต้องไม่เขาเรียกว่าไม่มีกังวลอะไรให้ไม่มีกังวลอะไรให้ มีแต่ว่ารอเวลาให้ทุกอย่างมันสำเร็จขึ้นมาตามเจตนาของทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมา
อืม ครับ วันนี้ก็เรามาอัปเดตกันสั้นๆนะฮะไม่ได้อยากจะรบกวนเวลานะครับ อันนี้ก็เรามารบกวนเวลาหลวงพี่ด้วย แต่มาให้เห็นว่า โดยรวมแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับคนที่คอยติดตามอาการว่าหลวงพี่วิทย์ทำไมป่วยบ่อยป่วยบ่อยก็คือมันต้องเป็นตามวาระเวลาเนาะเราต้องก็ต้องรักษากันต่อไปนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้า หรือว่ากลับไปที่วัดแล้วนะครับ ก็ The Gang Variety ก็จะตามไปอัปเดตเรื่องราวของวัดทับหมันให้แฟนๆที่เรียกว่าห่างหายกันไม่ค่อยได้เข้าไป รายงานข่าวคราวของวัดทับหมันนะครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับก็จะ เกาะติดวัดทับหมันเหมือนเดิม คอยดูความสำเร็จของวัดทับหมันไปพร้อม ๆ กันนะครับ กับทีมงานของพวกเรา The Gang Variety นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ หลวงพี่ของเราไปพักผ่อนนะครับ ก็รอวันที่จะหายแล้วก็กลับไปที่วัดนะครับ วันนี้สาธุนะครับ
ครับเจริญพรครับ